รถไฟความเร็วสูงระยะที่ 2 นครราชสีมา-หนองคายได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี โดยมีกรอบวงเงินดำเนินการ 341,351 ล้านบาท ระยะเวลาการดำเนินการกว่า 8 ปีก็คือตั้งแต่ปี 2568 ถึง 2575 ในปี 2575 ที่โครงการแล้วเสร็จ โครงการนั้นจะสามารถเชื่อมโยงรถไฟความเร็วสูงระยะที่ 1 ตั้งแต่กทม.นครราชสีมา ไปจนถึงหนองคาย ทำให้สามารถเดินทางต่อไปยังสปป.ลาวและประเทศจีนได้ คุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าการประชุมคณะรัฐมนตรี ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 กระทรวงคมนาคมได้ขอให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติการดำเนินการโครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่ 2 ช่วงนครราชสีมาหนองคายกรอบวงเงิน 3.4 แสนล้านบาท รัฐบาลจะรับภาระค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการ ในเรื่องของการก่อสร้างงานโครงสร้างพื้นฐาน ส่วนเรื่องของการเดินรถจะเปิดให้เอกชนเข้ามาประมูลเดินรถ โดยมอบหมายให้สำนักงบประมาณจัดสรรงบประมาณรายปี และกระทรวงการคลังจัดหาแหล่งเงินกู้และค้ำประกันเงินกู้ตามความเหมาะสม โครงการนี้เป็นการดำเนินการตามความร่วมมือระหว่างไทยและจีน ที่กระชับความร่วมมือในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรถไฟ โดยในการหารือกันระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยคุณแพทองธารชินวัตร ที่เดินทางไปเยือนจีนระหว่างวันที่ 5 ถึง 8 กุมภาพันธ์นี้จะมีการหารือเรื่องนี้กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง รวมทั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีของจีนด้วย โครงการนี้ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2560 มีการอนุมัติให้การรถไฟแห่งประเทศไทยดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูงกทม.หนองคาย โดยในระยะที่ 1 ให้ดำเนินการในช่วงกทม.ถึงนครราชสีมาระยะทางประมาณ 253 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างในขณะนั้นประมาณ 1.79 แสนล้านบาท รัฐบาลนั้นจะเป็นผู้รับค่าใช้จ่าย มีระยะเวลากรอบเวลาในการดำเนินการ 4 ปี แต่ปัจจุบันนั้นโครงการคืบหน้าไปประมาณ 40% ซึ่งนายกนั้นได้ มีการเร่งรัดโครงการในการดำเนินการในส่วนนี้เช่นกัน การก่อสร้างรถไฟระยะที่ 2 ซึ่งมีระยะทางยาวกว่า 357.12 กิโลเมตร จะประกอบไปด้วย 5 สถานีได้แก่สถานีบัวใหญ่ สถานีบ้านไผ่ สถานีขอนแก่น สถานีอุดรธานี และสถานีหนองคาย โดยการก่อสร้างนั้นคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2575 นอกจากนั้นยังมีการก่อสร้างศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้านาทา วงเงินลงทุน 5,686 ล้านบาท ตั้งอยู่ที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นการก่อสร้างศูนย์การเปลี่ยนถ่ายสินค้ารถไฟทั้งขาเข้าขาออก โดยจะมีการก่อสร้างทางขนาด 1 เมตรของรถไฟไทยและขนาดมาตรฐาน 1.45 เมตรของโครงการรถไฟลาวจีน ในรูปแบบศูนย์บริการเบ็ดเสร็จทำให้มีการ เปลี่ยนถ่ายสินค้าบริเวณนี้ได้ โครงการระยะที่ 2 นั้นถือว่ามีผลการศึกษาที่น่าสนใจ เพราะว่ามีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ เมื่อสามารถเปิดเดินรถตั้งแต่กทม.ไปถึงหนองคายและต่อไปยังสปป.ลาว รวมทั้งไปยังตอนใต้ของจีน เพราะว่ามีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจอยู่ที่ 13.23% ซึ่งถือว่ามีความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ นอกจากนั้นคณะกรรมการการรถไฟมีมติเห็นชอบโครงการ และคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติได้เห็นชอบ รายงานการประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมของโครงการนี้ด้วย ความเห็นของหน่วยงานต่างๆ อย่างเช่น สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเห็นควรให้กระทรวงคมนาคมเร่งรัดทำรายงานการศึกษาความเหมาะสมรูปแบบการจัดหารถไฟความเร็วสูงเสนอครม.พิจารณาโดยเร็วและให้การรถไฟศึกษารูปแบบการให้เอกชนร่วมลงทุนในโครงการ รวมทั้งเสนอขออนุมัติพร้อมกับการลงทุนก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานตามขั้นตอนของกฎหมาย เพื่อไม่ให้โครงการนั้นมีความล่าช้า โครงการความร่วมมือรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ One Belt One Road ของจีน ที่จะเชื่อมการเชื่อมโยงในภูมิภาคกับประเทศจีน ทำให้การเดินทางไปมาระหว่างประชาชนและการค้าขายสินค้านั้นทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้น โดยโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการเชิงยุทธศาสตร์ ได้มีการลงทุนจำนวนมาก อย่างไรก็ตามไทยได้ตัดสินใจที่จะใช้งบประมาณในการดำเนินโครงการ โดยไม่ได้ใช้เงินกู้จากจีน แต่ว่าจะใช้เทคโนโลยีจากจีน โดยมีการตกลงกันว่าจะใช้ขบวนรถไฟความเร็วสูง ที่จีนนั้นมีการพัฒนาไปมากแล้ว รวมทั้งจะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรื่องของการผลิตรถไฟความเร็วสูง และการก่อสร้างบางส่วนให้กับไทย เพื่อในอนาคตไทยจะสามารถผลิตรถไฟความเร็วสูงของตัวเอง และมีความรู้ความสามารถในการที่จะพัฒนารถไฟความเร็วสูงในระยะต่อไปได้ ต้องมารอดูกันนะครับว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนจะสามารถเปิดวิ่งได้ในปี 2575 ตามแผนที่วางไว้หรือไม่ และในการพบกันระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยกับประธานาธิบดีของจีนในครั้งนี้ จะมีข้อตกลงเพิ่มเติม รวมทั้งความร่วมมือที่จีนจะช่วยไทยในโครงการนี้ในเรื่องอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไว้มาติดตามดูกัน